สำนักประชาสัมพันธ์เขต สี่ ค่ะ ร่วมกับสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิษณุโลก จัดกิจกรรมสโมสรคนสื่อการเลือกตั้งกับนโยบายและทิศทางประเทศที่ประชาชนต้องการค่ะ นางระพีพรมีสะอาด ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต สี่ เปิดกิจกรรมสโมสรคนสื่อภายใต้โครงการรับฟังเสียงประชาชนทุกภาคส่วน ในประเด็นการเลือกตั้งกับนโยบาย และทิศทางประเทศที่ประชาชนต้องการ ที่ห้องประชุมรวมใจพัก สำนักประชาสัมพันธ์เขต สี่ พิษณุโลกค่ะภายในงานจัดให้มีการบรรยายพิเศษ ข้อพึงระวังการรายงานข่าวเลือกตั้ง โดยนายพงศักดิ์รัตนมณเฑียร ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดพิษณุโลก และการเสวนาการเลือกตั้งกับนโยบาย ทิศทางประเทศที่ประชาชนต้องการ ซึ่งมีสื่อมวลชนทุกแขนงในจังหวัดพิษณุโลกเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ เพื่อให้สื่อมวลชนเข้าใจ และรู้ข้อควรระวังในการนำเสนอข่าว ไม่ให้ผิดกฎหมายเลือกตั้ง เผยแพร่ข่าวสารให้ประชาชนรับรู้เข้าใจ ข้อควรปฏิบัติในการเลือกตั้งที่จะมีขึ้น อาทิฐานความผิด มีโทษทางอาญาต่างๆ เกี่ยวกับกฎหมายเลือกตั้ง เช่นห้ามผู้สมัครหรือผู้ใดโฆษณาหาเสียงเลือกตั้ง ทางวิทยุกระจายเสียงหรือวิทยุโทรทัศน์ เว้นแต่ได้รับการสนับสนุนตามมาตรา แปดสิบเอ็ด จัดโดยกกต.ค่ะ ห้ามผู้สมัครผู้ใดกระทำการจูงใจให้เข้าใจผิดในคะแนนนิยม เจ้าหน้าที่ของรัฐ สื่อของรัฐต้องวางตัวเป็นกลาง ห้ามใช้ตำแหน่งหน้าที่โดยมิชอบค่ะ
ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดพิษณุโลกได้กล่าวนะคะว่าการเลือกตั้งครั้งล่าสุดปีที่ผ่านที่ผ่านมานะคะประชาชนเนี่ยออกมาใช้สิทธิ์ร้อยละเจ็ดสิบสี่โดยในการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นนี้นะคะก็มีการตั้งเป้าหมายค่ะให้มีพี่น้องประชาชนนะคะออกมาใช้สิทธิ์ถึงร้อยละแปดสิบจึงขอเชิญชวนนะคะประชาชนให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Smart Vote หรือฉลาดเลือกไว้ศึกษาข้อมูลทั้งกฎหมายการเลือกตั้งการแบ่งเขตการเลือกตั้งการเช็คสิทธิ์การเลือกตั้งแล้วก็ข้อมูลอื่นนะคะที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งสำหรับจังหวัดพิษณุโลกนะคะได้มีการแบ่งเป็นห้าเขตการเลือกตั้งเฉลี่ยประชากรนะคะเขตเลือกตั้งละ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน คนบัตรเลือกตั้งนะคะก็จะได้รับคนละสองใบด้วยกัน